สตรองมาก "นุช" ภรรยา ตู่ คลอดแล้ว แม้ไม่มีสามีอยู่เคียงข้าง ก่อนหน้านี้มีโมเมนต์ที่ทำหลายคนน้ำตาซึมกันไปตามๆกัน เมื่อนักร้องหนุ่ม ตู่ ภพธร สุนทรญาณกิจ ตัดสินใจบินไปทำงานที่ต่างประเทศนานสี่เดือน โดยต้องห่างภรรยาที่กำลังตั้งท้อง แต่ไม่ได้อยู่ในวันที่ภรรยาคลอดลูก และล่าสุดวันนี้วันที่ ห้า พฤษภาคม ในอินสตาแกรมของตู่ ได้โพสต์ภาพของ นุช นุชนันท์ ภรรยา ที่ได้คลอดลูกคนที่สองแล้ว โดยโพสต์ระบุแคปชั่นว่า Our little baby Rey's first smile มีมีเก่งมากครับ ป๊าภูมิใจในตัวมีมีที่สุดเลย